สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่นเกม PES สองพันสิบเจ็ด นะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ ทีมจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมนี้ก็จะเริ่มเตะกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ เพิ่มเสียงสัก หน่อย
Warm welcome to all of you, John Champion and Jim Beglin on commentary duty today.
ดังเกิน ครับ สองทีมก็ได้เดินออกมา
At this stage, I think the players are just desperate to get out there, and this promises to be a terrific game.
จากใต้ อัฒจันทร์เลยนะครับ มายืน เรียงหน้ากระดานครับ
Come to you, Jim.
Listen, this is all the ingredients of being a cracker. I just hope I haven't jinxed it by saying that.
เสียงอาจ จะสะดุดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย
Plenty of camera flashes from every corner of the stadium as we get underway. Let's hope that the game itself matches this build-up.
รายชื่อฝั่งแมนยูมีเดเคอา ฟิลโจ สมอลลิง บิน วาเลนเซีย ชนาเดลิน ปอกบา เดเรล่า มาคิตยาน และฟอร์สลาตัน อิบราฮิโมวิช เชลซีมีกุตัว เทอร์รี่ ซูมา ดาวิด ลุย ออสการ์ มาติด ฟาเบกัส กองเต้ เปโดอาซา เดียโก้ คอตตา เกมมันก็กำลังจะคิกออฟแล้วนะครับ
So we're off then.
เอเลล่า ผมไม่มากิตยานไปพลาดแล้วไปเบกัสจิ้มได้เปโด
Pedro.
โอ้โห ดิโก้คอตตาเจอดักได้ เอเลล่ามาต่อ
A long ball forward.
ชิปมังหน้าติดซูมาอ้าวปอกบาแย่งได้ครับ
Cuts it out.
มาการแรฟฟอร์ด เทอร์รี่ สไลด์ขวางไม่ได้
Cesc Fabregas.
ฟาเบกัส เปโด โอ้ส่ง
Diego.
สวยมากครับเมื่อกี้ คอสตาพยายามหลอกโอ้โห ส่งย้อนหลังครับดาวิดลุยยังมาเอาได้
David Luiz. Diego.
คอสตาฟาเบกัส
Cesc Fabregas.
ดาวิดลุยโอ้โหเติมถึงนี่เลยครับดาวิดลุย เสียบอลครับ
Ibrahimovic.
แมนยูจะได้สวนไหมไม่ได้สวนครับ คองเต้
Conte.
โอ้โห เจออีกบานอ้าวเดลิบินก็ไปทำอะไรครับ อาซา กระชากครับ
Across.
เปิดด้วยซ้าย โอ้โห โล่งๆ อู้หู
Well, having made the touch, the
เปโดเลยแกจะ ยิง
wasn't good enough.
ข้ามคาน ไปด้วยเท้า
So unlucky not to score with that one.
ข้างซ้ายครับ
What an effort.
เท้าข้างที่ถนัดนะครับ เด็กยาเปิดบอล
Pedro.
เปโด อาซา
Hazard.
เจอสไลด์ขวางโดยเดลบิน จะยังไม่ผ่านมาติแล้วยังได้ต่อ กองเต้ เบียดกับ เตยานอยู่ครับ ฟาเบกัส
Cesc Fabregas. Pedro. Oscar.
ทางเชลซีถ้า นัดนี้ชนะไม่ได้
Looking for width.
ถ้าชนะแมนยูไม่ได้ก็ จะทิ้งคะแนนอันดับสองเหลืออยู่แค่สี่แต้มนะครับ
They've got two in the middle.
โอ้โหดิโก้คอสตาหมงไปครับโอ้โห
Goal!
สวยงามมาก
Manager can afford to smile, even if only for the moment, as his team takes a first half lead.
จากที่ว่าเ ปิดมา ครับ เดียโก้คอสตาหมงไปลูกนี้ไม่เหลือ
Just so, so good.
หืม
He knew exactly where he wanted to put that, straight into the right-hand corner.
โขก มุมมากแล้ว ลูกนี้ ดูภาพช้าครับ
Sounds like the patience of the fans is running thin.
จาก จังหวะเปิดมาครับโอ้โห เปิดมา อืมมงได้มุมมากแล้ว ดูมุมนี้นะครับ ตุบโอ้โห อือหือ เข้ามุมแล้ว เด็กหมดสิทธิ์รับเลยครับ เชลซีออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
Ibrahimovic. Valencia.
บาเลนเซีย คืนไมสมอลลิง
Smalling.
อิบราฮิโมวิช ของเตะดักไว้ได้ครับ โอ้โห เชลซีใหม่แล้ว เปโดรเกสครับ
Opening up some space now.
อืมเจอสไลด์ไปได้ครับ เปโด กระชากบอลมา ริมเส้นแล้วเปิดให้เอเดนอาซาบอลเลโอ้โห
Deflection.
ไปติดบล็อกของแมนยูครับ ยังได้ต่อเชลซี อ้าวสไลด์บิน ส่ง ผ่านครับ
Missing one goal here with the half-time break coming up.
ยัง ไปได้ครับ มาติดดักได้ ออสการ์
Oscar.
กองเต้
Conte.
โอ้เชลซี
Hazard.
ได้ครองบอล ช่วงเกือบหมดเวลาครึ่งแรกครับ
And he crosses to the centre.
ถ้าแมนยูปล่อยให้เชลซีได้ครองบอล ยาวๆ มีเสียวเลยนะแมนยู ไม่ทดเวลาครึ่งแรกแล้ว กรรมการไม่เป่านะ เดเรล่าลุยมาเดียวยิงโอ้โหหลุดกรอบไปเยอะแล้วเป็นเดเรล่า
There is the referee's whistle to end the first half.
อืม จบเวลาครึ่งแรกครับ
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
เชล ซีนำ แมนยู ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครับ
They worked tirelessly for me.
It's one nil, and there's hope for more of the same in the second half.
เดี๋ยวเรามาดู ไฮไล ท์ครึ่งแรกแล้ว ไฮไลท์ก็มีเท่านี้แล้ว เรามาดูกันต่อในอีกสี่สิบห้านาทีหลังนะครับ ว่าผลสกอร์จะเป็นยังไง
Away we go then. Just forty-five minutes left to set their signals.
ทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับ ออกบอลมาที่อาซากระชากผ่านไปแล้วโอ้โห
Here's a cross.
เปิดด้วยขวาเปโดโหม่งมาได้ครับ
Gets it away.
เคลียร์แล้ว อยู่เลยเชลเล่ ออสการ์ ส่งลงล่างให้เป โด
Ball played out wide.
เปิดด้วยขวา
Oh, got his head to it.
เปิดมา อิบรา
Ibrahimovic.
ทางฝั่งแมนยูจะสวนกลับแล้ว ดาวิดลุยสไลด์ไม่ได้ครับ โอ้โห เจอดาวิดลุยสไลด์ขวางครับ กองเต้
Hazard.
อาซาบเรื่องกับปอกบา ยังหลอกไม่ได้ครับ โอ้โห อาซาจะไปเอง
Well within his range.
คอต้ายิง ตรงตัวเดเคอาครับ
The corner.
แถมบอลก็เบาด้วย วางบอลยาวมา หมงชงคอต้า
Diego.
อาซา ย้อนกลับมาให้มาติช มาติดบอลขึ้นมาเองครับ เปิดไหม ติดแนวแล้วของแมนยูครับ
Ibrahimovic.
บ้า โอ้ไปช้าแต่ยังได้ต่อบีบ้า ลุยมาคนเดียว โอ้โห เข้ากรอบเขตโทษแล้วอีไบโมวิชยิงด้วยหัว
Penalty area.
โอ้โห ตัวเซฟไม่ได้ครับ เมื่อกี้ แล้วเชลซีเคลียร์มาแล้ว เปลี่ยนตัวแล้ว
And he's using the bench for the first time.
ลูนี่ลงมา แทนมาคัสและฟอร์ดครับ
I think he's become frustrated with his teammates for not getting the ball up to him, so he's been forced to go deep, and that's led to the danger.
วาเลน เซีย มาคิตยาน วาเลนเซีย เปิดด้วยซ้าย โอ้โหลอยครับ โอ้ ชนเสา โอ้โห
Ibrahimovic.
อะไรก็เมื่อกี้ จังหวะชุลมุนนะ
The keeper couldn't take it cleanly, and it's gone back out for a corner.
ครับ แมน ยูเกือบจะได้ประตูแล้วแต่ไม่สำเร็จนะครับ โอ้โห โอ้โห ยิงติดเซฟกูตัวนะครับ อิบาของคนเปิดมุม
It's across the face of goal.
เปิดมา โอ้ เล่นยากครับเชลซี อืม เคลียร์ทิ้งมาแล้ว มากิตยานไปช้าเจอมาติด จิ้มออกไป ยังได้ทุ่มต่อแมนยู เอเลล่า มากิตยาน ล็อกสวย โอ้
No, it was cut out.
จ่ายบอลพลาดครับ เอเลล่ายิงไกลแล้ว โอ้โห หลุด กรอบไปนิดเดียวเอง
Goalkeeper had his eye on that and saw it was going wide of the post.
ครับอันเดเลล่า
What an effort that was. He's done very well from that distance.
ตัดสินใจยิงไกลแล้ว ลูกนี้หลุดกรอบไปนิดเดียว กูตัววางบอลขึ้นมา หมงได้ครับ มาคิตยาน โอ้โห เล่นลูกกลางอากาศแล้ว อื้อ หือ
Accurate passing between the two of them.
ปล่อยให้วาเลนเซียวาเลนเซีย
Valencia.
เอเลล่า ส่งขึ้นหน้า ไม่ผ่านเทอร์รี่ครับ
Cuts it off.
เอ้า เทอร์รี่ช้า ไม่ฟาว
Just one goal separating the two teams.
แมนยูพยายามบุกหนักครับใน ช่วงครึ่งหลัง
Minutes to play in the
ส่งลูกเลียน เชลซีเป็นฝ่ายสวนกลับแล้วเปโด
Pedro.
ช้าครับเปโด เอาวางบอลขึ้นหน้ามาคอ ตาหลุดมาแล้ว
Played through the middle.
เดียโก้คอตายิงโอ้โหติดเซฟดีครับ อือหือบอล โอ้โหติดเซฟเด็กครับชนเดลินเคลียร์ทิ้ง เชลซีเปลี่ยนครับมิเกลลงมาแทนเปโดครับ อ้าวพยายามเล่นช้า
There we have it.
โอ้โห แล้ว ก็หมดเวลา
It's all over.
เชลซีชนะแมน
The advantage towards the end, but praise to both sides, I reckon,
เชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเดีย โก้คอตาในนาทีที่สามสิบเอ็ดนะครับ
for their never-say-die attitude throughout.
When you have a team with a work ethic like that and on their energy and the aggression they showed, you have to say they've done extremely well.
ถ้าสกอร์นี้เป็นจริงเช ลซีก็จะ หนีห่างสเปอร์ทีมอันดับที่สองอยู่เจ็ดแต้มนะครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์เลยครับ
Say thanks go to Jim alongside me. And as the fans make their way home, so must we. Good evening to you.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดปุ่มระฆังข้างๆด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ของผมนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว บาย